สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเรียนภาษาเกาหลีกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เจอกับ Mindmint อีกแล้วนะคะ กับ EP 10 แล้ว วันนี้ค่ะก็เราจะมาเรียนเรื่องของ past tense นั่นเอง แต่เห็น past tense ก็อย่างที่บอกนะคะว่าไม่ได้มาสอนภาษาอังกฤษ <laughs> แต่มาสอนภาษาเกาหลีนะคะ ภาษาเกาหลีเนี่ยก็มีรูปประโยคที่เป็นรูปอดีตเหมือนกันนะคะ รูปอดีตของภาษาเกาหลีก็จริงๆเราใช้ไม่ยากนะ เพราะว่าคราวที่แล้วเนี่ย EP ก่อนหน้านี้นะคะ มันก็สอนรูปประโยคที่เป็นแบบปัจจุบันนะคะ พอมาเป็นรูปอดีตเนี่ยก็จะง่ายตรงที่ว่าเราแค่ผันกริยานะคะ ถ้าเป็นในภาษาไทยเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องผันกริยาเนาะ เราจะมีแค่คำว่าเมื่อวาน เมื่อก่อน เมื่อคืนนี้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ เราก็จะรู้ละว่ามันเป็นพูดถึงอดีตเนาะ แต่ว่าภาษาเกาหลีเนี่ยพูดแค่แบบเมื่อวานอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ ก็จะต้องผันกริยาด้วยให้เป็นรูปประโยคอดีตด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูกันว่าต้องทำยังไงนะคะ ต้องพูดยังไงผันแบบไหนนะคะ มาดูกัน past tense นะคะ ก็คือรูปประโยคแบบอดีตกาลนั่นเองนะคะ มี3คำเลยง่ายมากๆสำหรับใครที่เคยเรียนรูปประโยคปัจจุบันไปแล้วนะคะ รูปประโยคของอดีตนะคะ ก็เปลี่ยนแปลงจากรูปประโยคของปัจจุบันเนี่ยนิดนึงนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมีเปรียบเทียบให้ดูด้วยว่ามันแตกต่างกันยังไงเนาะ มาเริ่มกันที่3ตัวแรกก่อนดีกว่านะคะ ที่เราจะต้องรู้จักกันว่า พอเจอรูปประโยคอันนี้ในท้ายประโยคปุ๊บนะคะ เราก็จะรู้ได้เลยว่า อ๋อ มันคือรูปประโยคอดีต เขากำลังพูดถึงเรื่องราวที่มันผ่านมาแล้วนั่นเองนะคะ สามตัวนี้เลยตัวแรกมีอะไรบ้างนะคะ ตัวแรกก็คือ assoyo นะคะ assoyo นะคะ ตัวที่สองก็คือ ossoyo นะคะ ossoyo แล้วก็ yosoyo นะคะ assoyo ossoyo yosoyo นะคะ ถ้ามี3ตัวนี้ตามหลังประโยคนะคะ เราก็จะรู้ได้เลยว่ามันเป็นอดีตนะคะ มาดูกันนะคะ ตัวแรกเนี่ย assoyo นะคะ จะตามหลังคำกริยาที่ลงท้ายด้วยสระอาแล้วก็สระโอนะคะ ถ้าเป็นประโยคถ้าเป็นคำกริยาที่ไม่ได้ลงท้ายด้วยสระอาแล้วก็สระโอก็จะเป็นตัวอื่นนะคะแต่ว่า assoyo เนี่ยก็จะต้องตามด้วยตามหลัง ก็จะต้องตามหลังคำกริยาที่ลงท้ายด้วยสระอาแล้วก็สระโอเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวมันจะมีตัวอย่างให้ดูว่าเราจะใช้กับคำไหนได้บ้าง บางคนอาจจะยังนึกไม่ออกว่าคำกริยาที่มีสระอาแล้วก็สระโอ ลงท้ายเนี่ยมันมีคำว่าอะไรบ้างเนาะเดี๋ยวค่อยมาดูตัวอย่างกัน ต่อมานะคะข้อที่2นะคะ ออสโตโยนะคะก็จะต้องใช้ตามหลังคำกริยาที่ไม่ลงท้ายด้วยสระอาแล้วก็สระโอคือหมายความว่านอกเหนือจากคำกริยาที่ลงท้ายด้วยสระอาและโอแล้วเนี่ยตัวอื่นนะคะก็ใช้ออสโตโยนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะสุดท้ายยอสโตโยนะคะให้ใช้ตามหลังคำกริยาที่ลงท้ายด้วยฮานั่นเองนะคะฮา ฮาไม่ต้องหัวเราะกันนะคะฮา <laughs> ประมาณนี้นะคะถ้าใครที่ได้เรียนรูปประโยคปัจจุบันไปแล้วนะคะจะเห็นว่ามันเหมือนกันเลยนะคะ กฎข้อบังคับอะไรแบบนี้เหมือนกันเลยนะคะแต่ว่ามีรูปที่เป็น มีอัดออดแล้วก็ยอดเข้ามานะคะมันแตกต่างกันแค่นิดเดียวนะคะ มาดูกันดีกว่าว่ามีตัวอย่างอะไรบ้างนะคะยกตัวอย่างคำศัพท์ให้ดูก่อนนะคะคำกริยานะคะ ในที่นี้คำแรกนะคะ ซาดะนะคะซาดะ แปลว่าซื้อนะคะแปลว่าซื้อ ซื้อนะคะ ซาดะแปลว่าซื้อนะคะเวลาเอามาใช้อย่างที่บอกนะคะเคยบอกหลายรอบแล้วบอกหลายรอบมากๆเลยนะคะก็คือก่อนที่เราจะเอาคำกริยาในพจนานุกรมมาใช้เนี่ยส่วนมากคำกริยานะคะก็จะลงท้ายด้วย ดะฮะดะอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะเราจะต้องตัดเขาออกก่อนนะคะ ตัดคำว่าดะออกนะคะทำกริยาดิบให้มันสุกก่อน <laughs> นะคะแล้วค่อยเอามาเข้ากับรูปประโยคนะคะก็คือจะเหลือแต่คำว่าซานะคะเพราะฉะนั้นซามาบวกกับอัสซอโยนะคะซาเนี่ยก็จะมี คำเขาเรียกว่าสระนะคะลงท้ายด้วยสระอานั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าลงท้ายด้วยสระอาเราจะต้องเอามาเข้าคู่กับอัสซอโยนะคะแล้วก็จะได้เป็นคำว่าซาซอโย นะคะเอามารวมกันเลยค่ะเป็นซาซอโยนะคะซาซอโยแปลว่าซื้อแล้วนะคะซื้อแล้ว เป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วนะคะ ถ้าแปลเป็นไทยก็ซื้อแล้วนะคะเหมือนเมื่อวานไปซื้อเสื้อมาแต่คือภาษาไทยอย่างเงี้ยมีเมื่อวานบอกปุ๊บเนี่ยเขาก็ไม่จำเป็น ที่จะต้องบอกว่าเมื่อวานไปซื้อเสื้อมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยคืออย่างบางทีแค่เมื่อวานไปซื้อเสื้อมาก็รู้แล้วว่าเป็นเมื่อวานใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นภาษาเกาหลีเนี่ยบอกว่าเมื่อวานไปซื้อเสื้อเนี่ยเราก็ต้องผันรูปประโยคท้ายประโยคให้เขาด้วย นะคะ ต่อไปค่ะคำที่สองก็คือโอตะนะคะ โอดะ ไม่ใช่โอตะที่เป็นแฟนคลับนักร้องไอดอลญี่ปุ่นนะไม่ใช่นะ <laughs> โอดะนะคะโอดะแปลว่ามานะคะแปลว่ามานะคะ come นั่นเองภาษาอังกฤษเนาะ come แปลว่ามานะคะมาตัดดะออกเหมือนเดิมนะคะก็จะเหลือแค่โอใช่ไหมคะโอมาบวกกับอาซอยโอนะคะก็จะเป็นวัดซอยโอนะคะวัดซอยโอวัดซอยโอนะคะแปลว่ามาแล้วนะคะมาแล้วเป็นรูปประโยคอดีตนั่นเองนะคะอย่าลืมว่าในที่เราเห็นนะคะคำว่าโอใช่ไหมคะสระของเขาก็จะเป็นสระโอเนาะอย่างที่บอกว่าถ้าสระอากับสระโอนะคะคำกริยาที่ลงท้ายด้วยสระอาแล้วก็สระโอนะคะจะต้องใช้คู่กับอัสซอโยนั่นเองนะคะก็จะมาเป็นอันนี้จะมาเป็นวัสซอโยนะคะวัสซอโยวัสซอโยวัสซอโยมาแล้วค่ะมาแล้วอย่างนี้นะคะต่อไปค่ะช็อกตะนะคะช็อกตะนะคะแปลว่าจดนะคะจดนะคะช็อกตะนะคะช็อกตะจดนะคะจดโน้ตจดอะไรแบบนี้นะคะแปลว่าจดลงไปในกระดาษอะไรประมาณนี้นะคะเวลาจะใช้ก็เหมือนเดิมตัดดะออกนะคะเหมือนเดิมค่ะแล้วก็เอามาบวกกับคำลงท้ายประโยคซึ่งคำว่าช็อกเนี่ยนะคะก็จะเป็นสระที่ไม่ใช่สระอาแล้วก็สระโอใช่ไหมคะเพราะว่ามันเป็นสระอช็อกตะนะคะเป็นสระอเนาะเราก็จะต้องเอามาใช้เข้ากับออสซอโยนั่นเองนะคะช็อกตะนะคะมาเป็นช็อกแล้วก็บวกกับออสซอโยเป็นช็อกอซอโยนะคะช็อกอซอโยช็อกอซอโยนะคะเวลาอ่านนะคะจะเขียนให้ดูนะคะเป็นอ่านว่าชอกดนะคะชอกดซอโยนะคะแบบนี้จะได้ไม่งง <laughs> นะคะเพราะว่าคำที่เป็นตัวสะกดใช่ไหมคะคียอกตัวนี้ตัวนี้นะคะคียอกนะคะเวลามาเจอกับอีอึงตัวนี้ใช่ไหมคะเราก็จะต้องอ่านลากเสียงไปด้วยแล้วก็ด้วยความที่ตัวสะกดนะคะตัวนี้เขามี2ตัวเนาะตัวหน้าก็เลยให้ตัวสะกดเขาไปตัวหนึ่งละกันนะคะแล้วตัวหลังนะคะก็เอามาเป็นลากเสียงมาเป็นซอนะคะก็จะกลายเป็นชอกอซอยชอกอซอยชอกอซอยนะคะแปลว่าจดนะคะจดแล้วจ้าอย่างนี้นะคะจดแล้วนะคะเป็นรูปอดีตนะคะต่อมาค่ะมอกตะมอกตะนะคะ 먹다 แปลว่ากินนะคะ 먹다 คำนี้หลายๆคนอาจจะได้ยินบ่อยมากๆนะคะ เพราะว่ามันใช้ในชีวิตประจำวันคนเราทุกวันก็ต้องกินข้าวเนาะ ก็จะใช้คำว่า 먹다 นะคะ ตัดตะออกเหมือนเดิมนะคะ ก็จะเหลือ 먹 นะคะ 먹 บวกกับ 었어요 นะคะ ก็จะกลายเป็น 먹었어요 นะคะ 먹었어요 밥 먹었어요 กินข้าวแล้วค่ะ แบบนี้นะคะ กินแล้วนะคะ 먹었어요 ค่ะ 먹었어요 먹었어요 กินแล้ว กินแล้ว แบบนี้นะคะ เพื่อนถามบอกว่า 밥 먹었어요 อย่างนี้นะคะ เราก็จะตอบว่า 네 밥 먹었어요 ค่ะ กินข้าวแล้วค่ะ อย่างนี้นะคะ ง่ายมากๆเลย แค่เสียงต่ำเสียงสูงนะคะ คำถามกับคำตอบเนาะ ต่อไปนะคะ ตัวอย่างถัดมา ตัวอย่างถัดมานะคะ ชับตะนะคะ ชับตะ แปลว่าจับนะคะ จับนะคะ ชับตะนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ตัดดาออกปุ๊บนะคะ เอาชับก็มาเจอ อย่าลืมค่ะ เราต้องสังเกตก่อนว่าสระที่คำกริยามีนะคะ ลงท้ายด้วยสระอะไรใช่ไหมคะ สระอันนี้นะคะ ชับตะก็คือสระอาใช่ไหมคะ สระอาก็ต้องเอามาเข้าคู่กับอาซอโยนะคะ อาซอโย ก็จะเป็นชาบาซอโยนะคะ ชาบาซอโย ชาบาซอโยนะคะ แบบนี้ ชาบาซอโย ชาบาซอโยนะคะ ต่อมา 팔다นะคะ 팔다 팔다 แปลว่าขายนะคะ ขาย ขายของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ 팔다นะคะ ตัดดะออกเหมือนเดิมนะคะ เหลือ팔ก็จะเป็น 팔았어요 팔았어요นะคะ 팔았어요นะคะ 팔았어요 แปลว่าขายไปแล้วนะคะ ถ้าบอกว่าถ้า팔았어요ก็คือขายหมดแล้วนั่นเองค่ะ 다 팔았어요ขายหมดแล้วนะคะ ขายแล้ว 팔았어요ขายแล้วนะคะ ต่อมานะคะ 놀다นะคะ 놀다 놀다 แปลว่าเที่ยวเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แปลว่าเล่น แปลว่าแบบไปเที่ยวเล่นอย่างเงี้ยนะคะ 놀다 놀다นะคะ ตัดดะออกนะคะ เหมือนเดิมก็จะเป็น 놀 นะคะ สระโอใช้กับ 았어요 ใช่ไหมคะ เหมือนเดิมค่ะ ก็จะเป็น 놀았어요 นะคะ 놀았어요 놀았어요 นะคะ 놀았어요 นะคะแปลว่าเที่ยวเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะประมาณนี้ฮาตะนะคะต่อไปฮาตะแปลว่าทำนะคะ ตัดดะออกเหมือนเดิมนะคะแล้วก็มาเหลือฮาใช่ไหมคะฮาเมื่อกี้บอกแล้วเป็นข้อที่3ใช่ไหมคะต้องเอามาเข้ากับยอซอโยเนาะก็จะเป็น 했어요 นะคะ 했어요 했어 แล้วก็โยนะคะ 했어요 นะคะ 했어요 แปลว่าทำแล้วนะคะ ทำแล้ว ต่อไปนะคะเราให้ดูตัวอย่างกันนะคะว่าข้อแตกต่างระหว่าง present tense ก็คือรูปประโยคปัจจุบันนะคะกับ รูปประโยคอดีตนะคะแตกต่างกันยังไงใช้ยังไงใช่ไหมคะคำแรกนะคะตัวอย่างคำแรกก็คืออีซังฮาดะนะคะอีซังฮาดะแปลว่าแปลกนะคะ อีซังฮาดะนะคะ อีซังฮาดะแปลว่าแปลกแปลกนะคะแปลกประหลาดนะคะ แปลกแปลกนะคะ ไม่ใช่หน้าแปลก <laughs> หน้าตาแปลกอะไรประมาณนี้ <laughs> ไม่ใช่เนาะก็คือแบบสมมติว่าเราเจอเหตุการณ์อะไรที่แบบว่ารู้สึกมันแปลกๆนะอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะคะหรือว่าอะไรที่มันผิดปกตินะคะเราก็จะใช้คำว่าอีซังฮาดะนะคะเรามาดูกันค่ะก็คือ ประโยคที่เป็น ปัจจุบันก่อนนะคะ present tense นะคะอีซังฮาตัดดะออกใช่ไหมคะ ตัดดะออกปุ๊บมาเป็นอีซังฮาบวกยอโยใช่ไหมคะก็จะกลายเป็นอีซังเฮโยนะคะ อีซังเฮโย อันนี้คือรูปปัจจุบันนะคะรูปปัจจุบัน แต่พอมาเป็นรูปอดีตใช่ไหมคะสังเกตดูว่ารูปปัจจุบันเนี่ยจะเป็นแค่ยอโยใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นรูปอดีตนะคะก็จะกลายเป็นยอซอโยนะคะเพราะฉะนั้นอีซังฮาที่ตัดดาออกแล้วนะคะอีซังฮาบวกกับยอซอโยก็จะกลายเป็นอีซังเฮซอโยนะคะอีซังเฮซอโย อีซัง เฮซอโยนะคะ อีซังเฮซอโย แปลกๆนะคะ ต่อไปนะคะข้อที่2ตัวอย่างที่2นะคะคีตาริดะนะคะ คีตาริดะนะคะคีตาริดะ ก็จะแปลว่ารอนะคะรอ รอ waiting นั่นเองรอนะคะ 기다리다นะคะ เวลาที่เขามาใช้กับรูปประโยคปัจจุบันกาลเนาะก็จะเป็น 기다리 บวก 어요 ก็จะเป็น 기다려요 นะคะ 기다려요 นะคะคำควบกล้ำสระยอนะคะ สังเกตดูเวลาสระอีมาเจอกับสระอตรงนี้เขาใช้คำว่าเดียวนะคะเดียวเดียว กลายเป็นสระยอเนาะ 기다려요 ก็แปลว่ารอนั่นเองนะคะ ต่อไปถ้าเป็นรูปประโยคแบบ อดีตนะคะ ก็จะใช้ 었어요 แทน 어요 นั่นเอง 었어요 นะคะ เวลาเอามาเข้ากับ 기다리 นะคะ ก็จะกลายเป็น 기다렸어요 นะคะ 렸어요 นะคะ 기다렸어요 นะคะ แปลว่ารอนั่นเองนะคะ ใช้ในรูปประโยคอดีต พูดถึงอดีตนะ 기다렸어요 นะคะ ต่อไปค่ะ ตัวอย่างถัดมา 쓰다 นะคะ 쓰다 นะคะ แปลว่าเขียนนะคะ เขียนนะ ตอนนี้ก็กำลังเขียนอยู่นะคะ ก็ใช้คำว่า 쓰다 ได้นะคะ อย่างเช่นเขียน จดหมายอย่างนี้นะคะ ก็ 편지 쓰다 นะคะ 편지 ก็แปลว่าจดหมายนั่นเองค่ะ 쓰다 ก็คือเขียนนะคะ ตัดดะออกเหมือนเดิมเลยนะคะ ก็จะกลายเป็น ซื่อ บวกกับอโยก็จะกลายเป็นซอโยนะคะ ซอโย นะคะ เขาจะเปลี่ยนมาเลยนะคะเป็นซอโยนะ ต่อไปค่ะ ถ้าเป็นรูปอดีตนะคะ มาเข้ากับออซอโยเนาะ ก็จะกลายเป็นซอซอโยนะคะ ซอซอโย นะคะ แบบนี้ เป็นรูปอดีตนะคะ ถัดมานะคะคำถัดมา 멋있다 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 นะคะ แปลว่าเท่นะคะ เท่จังเลย 멋지다 นะคะ 멋지다 แปลว่าเท่นะคะ แบบดูดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ 멋지다 นะคะ <laughs> เราจะได้ยินคำนี้บ่อยเหมือนกันนะคะ เวลาที่คนเกาหลีเขาชมใครว่าแบบอู้เท่จังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ตัดดะออกเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เอามาเข้ากับคำว่าอโยนั่นเองนะคะ ถ้าเป็นแบบรูปประโยคปัจจุบันเนาะก็จะเป็น 멋있어요 오빠 멋있어요 อย่างนี้นะคะ เท่จังเลย แบบดูดีจังเลยอย่างนี้นะคะ ถ้าเป็นรูปประโยคอดีตนะคะ ก็จะเอามาใช้กับ 었어요 นั่นเองนะคะ ก็จะกลายเป็น 멋있었어요 นะคะ 멋있었어요 นะคะ 멋있었어요 นะคะ 멋있었어요 ไม่ใช่หมอชิดนะคะ <laughs> 멋있었어요 แต่มันก็เหมือนหมอชิดแหละเนาะ <laughs> จะไปขึ้นรถหรือเปล่าที่หมอชิดนะคะ <laughs> 멋있었어요 นะคะ เท่จังเลยนะคะ รูปประโยคอดีตนะ อย่าลืมนะคะ ต่อไปค่ะ ตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างถ้าสมมุติว่าเราจะเอาไปใช้เนี่ยคำที่เราอาจจะได้เคยได้ยินเวลาที่เขาพูดกันนะคะ ตัวอย่างแรกนะคะ ก็คือว่า อเจ มี อเจ นำมาก่อนเลยนะคะ อเจ ใครที่ได้เรียนไปแล้วจะรู้ว่าแปลว่าเมื่อวานนะคะ อเจ เมื่อวาน เมื่อวาน อเจ 치킨을 먹었어요 นะคะ 치킨 นะคะ 치킨 แปลว่าไก่ทอดนะคะ ไก่ทอด อันนี้รูปบ่งชี้กรรมนะคะ แล้วก็ 먹었어요 นะคะ แปลว่ากินใช่ไหมคะ กินนะคะ 먹었어요 แปลว่าอะไรคะ เมื่อวานกินไก่ทอดค่ะ <laughs> เมื่อวานกินไก่ทอดค่ะ ถ้าเป็นคำไทยใช่ไหมคะ ก็จะแปลแค่นี้ เมื่อวานกินไก่ทอดค่ะ เราก็จะรู้อยู่แล้วว่า เมื่อวานเนี่ยมันเป็นอดีตนะคะ เมื่อวานกินไก่ทอดค่ะ แต่พอเป็นภาษาเกาหลีปุ๊บบอกว่าเมื่อวานกินไก่ทอดใช่ไหมคะ เวลาที่เขาแปลเนี่ย เขาจะแปลเป็น subject นะคะ ก็คือประธานของประโยคเนาะ แล้วก็กริยาเนี่ยจะมาอยู่ท้ายประโยค แล้วก็กรรมก็จะอยู่กลางประโยคแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาแปลก็มันก็จะสลับกับภาษาไทยนิดนึงเนาะ 어제 치킨을 먹었어요 ก็จะรู้แล้วว่าเมื่อวานกินไก่ทอดนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ อันที่สองนะคะ ตัวอย่างที่สอง 영어를 공부했어요 นะคะ 영어를 공부했어요 ยองอแปลว่าภาษาอังกฤษนะคะ ภาษาอังกฤษ ยองนะคะ ยองอ ยองอหรือนะคะ หรือก็บ่งบอกว่าเป็นกรรมนั่นเองนะคะ 공부했어요 공부했어요 แปลว่าเรียนนะคะ เรียน แปลว่าอ่านหนังสือก็ได้นะคะ อ่านหนังสือเรียนแบบนี้นะคะ ศึกษาอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะใช้ว่าคำว่า 공부했어요 นะคะ ประโยคนี้ก็จะแปลว่าเรียนภาษาอังกฤษนั่นเอง ง่ายมากเลยภาษาไทย <laughs> เรียนภาษาอังกฤษนะคะ ภาษาเกาหลีก็ใช้คำว่า 영어를 공부했어요 นะคะ หรือว่าถ้าคนพูดจริงๆแล้วเวลาคนเกาหลีพูดทั่วๆไปอ่ะ เขาจะละตัวที่บ่งบอก ละตัวที่บ่งบอกกรรมเอาไว้นะคะ เหมือนอันนี้ใช่ไหมคะ บางคนอ่ะหรือส่วนใหญ่อะค่ะ คนเกาหลีก็จะเข้าใจกันโดยรูปประโยคอยู่แล้วว่าเราพูดถึงคำนี้เป็นกรรมหรือว่าเป็นประธานของประโยคนะคะ เพราะฉะนั้นบางทีอะค่ะ เราเห็นกันบ่อยมากๆ คนเกาหลีพูดเนี่ย อาจจะไม่ได้ใส่ตัวที่บ่งชี้ไว้ด้วยนะคะ แต่พอบอกแค่ 영어 공부했어요 นะคะ 영어 공부했어요 ก็รู้แล้วนะคะว่าในอดีตเนี่ยอาจจะเป็นเมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้ก็ได้นะคะ เนี่ยได้เรียนภาษาอังกฤษไป นะคะ เพราะฉะนั้นคือคนเกาหลีก็จะเข้าใจกันค่ะว่าอ๋อบ่งบอกแค่นี้รู้แล้วแหละว่าเรียนภาษาอังกฤษในอดีตไม่ใช่ตอนนี้ไม่ใช่ณเวลานี้แต่เป็นอาจจะเป็นเมื่อก่อนนี้เมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้ก็ได้นะคะ ประมาณนี้ ข้อ3นะคะ ถัดไปค่ะ 오늘은 일찍 퇴근했어요 นะคะ 오늘은 일찍 퇴근했어요. 오늘은 นะคะ วันนี้ อันนี้ตัวบ่งบอก คำเป็นประธานของประโยคใช่ไหมคะ ว่าวันนี้นะคะ 일찍 แปลว่า 일찍 นะคะ แปลว่าก่อนเวลานะคะ หรือว่าแบบ early อ่ะ แบบ เร็วกว่าปกตินะคะ early นะคะ 오늘은 일찍 퇴근했어요 นะคะ 퇴근했어요 นะคะ 했어요 โอนึรึนก็คือวันนี้เขาต้องการเน้นว่าวันนี้ใช่ไหมคะ ตัวบ่งบอก topic ของประโยคนะคะ topic อันนี้เนี่ยก็เป็นวันนี้เขาต้องการเน้นใช่ไหมคะ วันนี้ 일찍 일찍 ก็คือเร็วกว่าปกตินะคะ 퇴근했어요 นะคะ 퇴근했어요 แปลว่าเลิกงานนะคะ เลิกงาน เลิกงานกำลังกลับบ้านประมาณนี้นะคะ เขาก็บอกว่าวันนี้เนี่ยเลิกงานเร็วกว่าปกติ นะคะ 오늘은 일찍 퇴근했어요 นะคะ วันนี้เลิกงานเร็วประมาณนี้ ถ้าเป็นภาษาไทยก็บอกวันนี้เลิกงานเร็วนะคะ แค่นั้นเอง แต่ว่าพอเป็น 했어요 ใช่ไหมคะ เราจะรู้ได้เลยว่าตอนที่คนพูดประโยคนี้เนี่ยเขาเลิกงานไปแล้วนะคะ สมมุติเลิกงานวันนี้เลิกงานเร็วเลิกงาน 5 โมงเย็นณเวลาที่เขาพูดเขาอาจจะพูดตอน 1 ทุ่ม นะคะ ประมาณนี้คือเป็นอดีตไปแล้วนะคะ 오늘은 일찍 퇴근했어요 นะคะ ประมาณนี้ ต่อไป ข้อ 4 นะคะ 오전에 영화 봤어요 นะคะ 오전에 영화 봤어요 โอจอนเนโอจอนแปลว่าตอนเช้านะคะ ช่วงเช้า ตอนเช้าช่วงเช้านะคะ โอจอน โอจอนเนนะคะ โอจอนเน โอจอนเน ที่มี a เนี่ยเป็นคำย้ำอีกทีว่าตอนเช้านะ โอจอนเน โอจอนเนยองว่าพัสซอยโอนะคะยองฮวา ยองฮวาแปลว่าหนังนะคะ แปลว่าภาพยนตร์นะคะ แปลว่าหนังภาพยนตร์นะคะ ยองว่าพัสซอยโอ พัสซอยโอนะคะ พัสซอยโอแปลว่าดูนะคะพัสซอยโอมาจากโพตะนะทุกคนอย่าลืมนะคะ โพตะแปลว่าดูนะคะ ดูหนัง เมื่อเช้าเนี่ยดูหนัง เมื่อเช้าดูหนังมาประมาณนี้ ถ้าคนไทยพูดใช่ไหมคะ ก็เมื่อเช้าดูหนังมาประมาณนี้ <laughs> นะคะโอจอนเน่ยองว่าพัสซอยโอเมื่อเช้าดูหนังมาค่ะ ประมาณนี้นะคะ เราก็จะรู้เลยบอกว่าอ๋อเมื่อเช้า เมื่อตอนเช้านะคะ ดูหนังมานะคะ ประมาณนี้ ตัวอย่างก็จะมีประมาณนี้นะคะ ตัวอย่างอาจจะไม่ได้มีให้เยอะสักเท่าไหร่ แต่ว่าอยากให้ทุกคนได้ไปลองฝึกฟังกันดูนะคะ ว่าอย่างบางทีเราดูซีรีส์เกาหลีเยอะๆอะเราจะได้เห็นรูปประโยคนี้บ่อยมากๆนะคะ ยกตัวอย่างในชีวิตประจำวันก็ได้เราได้ยินบ่อยสุดๆเลยคำว่า 먹었어요 เนี่ย คนก็จะถามเราสมมติว่าคือถามกันเป็นปกติคนไทยก็เหมือนกันแบบกินข้าวหรือยังอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ밥 먹었어요นะคะ กินข้าวหรือยังนะคะ เราก็ตอบว่า 먹었어요 네 밥 먹었어요นะคะ กินแล้วนะคะ ใช้บ่อยที่สุดแล้วคำนี้ <laughs> นะคะ แล้วก็อาจจะได้ยินว่าแบบ 오늘 뭐 했어요 สมมติว่าเวลาล่วงเลยมาจนถึงตอนเย็นแล้วเนี่ย คุณแฟนก็ถามว่าวันนี้ทำอะไรมาบ้างอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็เป็นการพูดถึงอดีตของวันนี้ วันนี้ก็จริงแต่ว่าอดีตแบบตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้เธอทำอะไรมาบ้างนะคะ คุณแฟนก็จะถามว่า 오늘 뭐 했어요 อย่างนี้ใช่ไหมคะ วันนี้เนี่ยทำอะไรบ้าง แล้วก็ตอบไปค่ะว่าวันนี้ไปไหนกินข้าวอะไรนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้เป็นการพูดถึงอดีตนะคะ วันนี้ก็เท่านี้แล้วกันเนาะ เป็น EP ที่ 10 แล้วนะคะสำหรับใครที่อยากเริ่มเรียนแบบใครบอกว่าอุ้ยเรียนไม่ทันเลยแบบพยายามอยากจะเข้าทุกอาทิตย์แต่ติดธุระนู่นนั่นอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็เข้าไปเรียนได้นะคะที่ YouTube Channel Viper B Korea นั่นเองนะคะ ถ้าใครอยู่ในกลุ่ม LINE แล้วนะคะ มันก็จะมีลิงก์ส่งย้อนหลังไปให้นะคะ เรียนกันแบบนี้ค่ะ ถ้าใครอยากที่เรียนสดนะคะ อยากจะเรียนสดก็เจอกันได้ค่ะ 1 ทุ่มตรงทุกวันอาทิตย์นะคะ ก็เรียนสดผ่านทาง Zoom ออนไลน์นะคะ สำหรับวันนี้ก็เท่านี้ละกันเนาะ แล้วก็เจอกันอีกทีนึงอาทิตย์หน้านะคะ สัปดาห์หน้าก็จะเป็น EP ที่ 11 แล้วนะคะ แล้วยังไงเดี๋ยวเจอกันคราวหน้านะคะ สำหรับวันนี้ต้องไปก่อนนะคะ อันยอง